สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ การเล่นดนตรีสดนะครับ แล้วก็ใช้ลำโพง PA นะครับที่กำลังเป็นที่กล่าวขานอยู่ในขณะนี้ว่าเสียงดีเหลือเกินนะครับ ตัวเล็กแล้วเสียงดีเหลือเกินนะครับตอนนี้เนี่ย เราจริงๆเรามาเสียบกีตาร์ไฟฟ้าได้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าเราใช้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกีตาร์โปร่งเดี๋ยว part 2เดี๋ยวจะมีกีตาร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราจะนำเสนอคือทางนี้ครับเชิญครับเชิญทางนี้ครับเชิญครับเชิญครับอ้อมมานิดนึงมาดึงมี ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยนะครับเข้าที่ Maui5GO ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ Maui5GO เนี่ยไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะฮะอันนี้เราไม่ได้เสียบไฟฟ้า พลังงานที่อยู่ใน Maui5GO เนี่ยสามารถที่จะ เล่นต่อเนื่องได้ 12 ชั่วโมง เล่นแบบนี้ 12 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือ ทดลองแล้วแล้วก็ เป็นเช่นนั้นจริงนะครับเซอร์ไพรส์มาก <laughs> พยายามจะให้มันหมดมันไม่ยอมหมดด้วยซ้ำไปนะครับโอเคเราจะลอง เล่นเต็มๆวงดูนะครับ ทั้งหมดเสียงที่ได้ยินนี้ไม่มีตู้แอมนะครับ ทั้งหมดออกจาก Maui5GO 100เท่านั้น หยุดบอกว่ารักสักทีได้ไหม ทำไมได้หมายความเพียงแค่ฉัน หยุดบอกได้ไหมว่าคิดถึงกัน คิดถึงทั้งฉันและใครต่อใคร มันก็สิทธิ์ของเธอ อยากจะซึ้งจะดีกับใคร เธอก็ปล่อยฉันไป ไม่เป็นไรแค่คนคนเดียว เพราะคนอย่างเธอเท่าไรมันก็ไม่พอ และคนอย่างฉัน ก็ยอมรับมันไม่ได้ ให้เธอหมดใจ ใจฉัน ก็อยากจะได้จากเธอทั้งใจ รักกันไปส่งคงไม่พอ ฉันขอลืม นั่นก็เป็นเสียงสดๆเลยนะครับ ที่ ออกมาจากลำโพงแค่ ชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้น ชุดเดียวเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพักกันนี้ได้ยินชัดใช่ไหมครับได้ยินชัดนะครับ ตรงนี้ก็สเปซตรงนี้เนี่ย ความห้องนี้เนี่ยนะครับกว้างอยู่ที่8 เมตรคูณ12 เมตรใช่8 8ก็คือกระจกหน้ากระจกหลัง แต่ว่ามันมีอุปกรณ์เยอะนะครับ เดี๋ยวเราเบรกตรงนี้นิดนึงแล้วเราจะไปต่อกันเล่นแบบ มีกีตาร์ไฟฟ้าด้วยกับ Maui5GO แค่ตัวเดียว สักครู่ครับ She just smiled and seemed to me, remind me of childhood memory. I was sing on the face of the bright blue sky. Now and then when I see her face, she take me away to be just friend, and she I stand along. I hope he broke down and cry. Oh, sweet child of mine. Oh, sweet child of mine.